ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เมื่อถึงหน้าร้อนนี่ ไม่ใช่แค่แดดร้อนอย่างเดียวนะ แถว วัดป่าสุกโต หรือบนหลังเขานี่ก็ สิ่งที่ยังเจอคือไฟ เราเรียกว่าไฟป่า ซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะเรียกว่าเกิดขึ้นทั่วประเทศ ทั่วโลกเลย ไฟป่า ที่นี่หรือว่าที่ไหนก็ตามในเมืองไทยเนี่ย แทบจะร้อยทั้งร้อยก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ อาจจะตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ตั้งใจคือว่าจุดไฟเผาไร่ แล้วก็ไม่สนใจที่จะดับให้สนิท หรือว่าพยายามดับแต่ว่า ลมมันเปลี่ยนทิศ หรือลมมันแรงก็ลาม เข้ามา ในเขตป่า ตั้งใจก็มีนะอย่างพวกที่ จะตีผึ้ง ก็ต้องจุดไฟ เพื่อใช้ควันไล่ผึ้ง ก็มี แต่ว่า ไฟป่าบางครั้งนี่ อาจจะไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์ก็ได้นะ ก็พบว่าเนี่ยมันมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะ ที่เป็นตัวการ ในการ จุดไฟป่า หรือว่า ทำให้ไฟป่ามันลุกลาม คือเหยี่ยวนะ มันมีเหยี่ยวชนิดหนึ่งนะ เขาจะรู้จัก คว้าเอากิ่งไม้ ที่ติดไฟเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็น อาจจะเกิดจาก ไฟที่ไหม้ตามธรรมชาติ แล้วมันก็มีต้นไม้มีกิ่งไม้ที่ถูกไฟเผา เหยี่ยวชนิดนี้ คนก็จะเลือกเอา กิ่งที่ยังมีไฟ ติดอยู่ แต่ไม่แรงนัก แล้วก็บินนะ แล้วไปเลือกหา ตำแหน่งที่จะ จุดไฟ ด้วยการปล่อยกิ่งไม้เนี่ยลงไปในหญ้าแห้ง พงหญ้าแห้งนี่พอมันเจอไฟเข้า แม้แต่จะเป็นไฟ เปลวไฟเล็กๆจากกิ่งไม้ มันก็ไหม้ เดี๋ยวทำงั้นทำไมนะ ก็เพื่อจะให้ไฟเนี่ยมันไล่สัตว์ ที่ซุกซ่อนอยู่ในพงหญ้า หรือบริเวณนั้นเนี่ย ให้หนีออกมานะธรรมชาติสัตว์เนี่ยพอมันเจอไฟมันก็หนีอยู่แล้ว สัตว์เล็กสัตว์น้อยกระต่ายกระรอก กบ พวกนี้ เจอไฟก็ หนีเลย ออกมายังที่โล่ง เหยี่ยวนี่มันก็ ลอยอยู่แล้ว บินอยู่ข้างบนฟ้าตามคมมากนะ คมกว่ามนุษย์เรานี่สิบเท่าหรือว่า หลายสิบเท่าเลยทีเดียว ถึงแม้จะบินสูงนะ ควันเนี่ยไปไม่ถึงนะแต่ว่ามันเห็นนะ มีกระรอกมี กระต่าย หรือมีลูกสัตว์เล็กๆลูก จิ้งจอกลูกหมูป่าอย่างเงี้ย พอมันเห็นนี่มันก็บินโผล่ลงมาเลยนะ มันเป็นวิธีการ หาอาหารที่ฉลาดมาก ใช้ไฟเนี่ยไล่สัตว์ ไม่ถามว่ามัน รู้มาจากไหนนะ คงไม่มีใครสอนนะนะแต่อาศัยการเรียนรู้จากมนุษย์นะ เพราะมนุษย์เราเนี่ยก็ใช้ไฟเนี่ย ไล่สัตว์เหมือนกันนะ อย่างพรานที่นี่เนี่ยอยากจะจับหมูป่าเนี่ย ลวกหมูป่ามันซ่อนอยู่ในพงหญ้าที่หนาๆทำยังไงนะก็จุดไฟเผาพงหญ้านั่นแหละ หมูป่าก็ วิ่งออกมา พรานก็รออยู่แล้วก็ยิง สงสัยนะ มันจะเรียนรู้จากมนุษย์ นะเห็นมนุษย์นี่ จุดไฟ เผาป่าแล้วมีสัตว์มัน วิ่งออกมามากมาย สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เดี๋ยวมันเห็นเนี่ยมันก็ เรียนรู้วิธีนี้ จากมนุษย์แล้วทำบ้าง นะ ไอ้สัตว์นั้นมันฉลาดนะมันเรียนจากคนได้ และนับภาษาอะไรคนซึ่งถือว่าฉลาดเนี่ย ก็ควรจะเรียนจากสัตว์ได้เหมือนกันนะ เรามีหลายอย่างที่เราสามารถจะเรียนจากสัตว์ได้ รวมทั้งคุณธรรมด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะวิธีการ หาเหยื่อ ที่กำแพงเพชรนั้นมันมีหมาตัวหนึ่งนะ นอนเฝ้าอยู่ที่หน้าร้านอาหาร มันนอนมันนั่งเฝ้านี่เป็นวันๆเลยนะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเห็นก็เลยบอกหมาตัวนี้ว่าเนี่ย วันนี้เขาไม่มาหรอก วันหลังเนี่ยค่อยมา มาเฝ้าแล้วกันเพราะเขาอาจจะมาก็ได้ เขานี่คือใครนะเขาก็คือ คนที่เคยช่วยหมาตัวนี้ หมาตัวนี้มันอยู่ในซอยนะ มีเจ้าของ แต่ว่าวันหนึ่งมันป่วย ป่วยมากเลย ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเช่าบ้านอยู่แถวนั้น ใกล้ๆร้านอาหาร ก็พาหมาตัวนี้ ไปรักษาที่โรงพยาบาล จนหายนะ มันกลับมาที่บ้านเดิม มันก็สำนึกบุญคุณของเจ้าของตัวนี้ สำนึกบุญคุณของคนที่ช่วยเขาเอาไว้ แต่ก่อนคนเนี้ย แกก็มากินที่ร้านอาหารนี้เป็นประจำเพราะว่าพักอยู่แถวนั้น มันเห็นมันก็ดีใจนะ มันก็รอที่หน้าร้านจนกระทั่งชายคนนั้นกินข้าวเสร็จ ออกจากร้าน มันก็เข้ามา นัวเนียด้วยแล้วก็ดีใจที่ชายคนนั้นเนี่ย นะ ลูบหัวมัน แล้วก็ต่างคนต่างก็แยกย้ายวันรุ่งขึ้นก็ มารอเจอชายคนนี้ใหม่ที่ร้านอาหาร ก็ทำเงี้ยเป็นประจำแต่ว่าวันหลังเนี่ยต่อมาเนี่ย ชายคนนี้นี่เขาย้ายบ้าน ไปอยู่ที่อื่นไม่ไกล แต่นานๆจะมาร้านอาหารที มาร้านนี้หมาตัวนี้ก็ดีใจ รอให้ลูบหัว แล้วก็มารอทุกวันนะ แต่นานๆเนี่ยจะ ได้เจอชายคนนี้สักทีแต่ก็ไม่ลดละความพยายามทุกวันก็มารอ มารอเจอชายคนนี้เพราะว่าขอบรู้สึกสำนึกบุญคุณผูกพัน ที่ชายคนนี้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ว่า ระยะหลังก็ มารอเก้อนะ มารอเป็นวันก็ไม่เห็นชายคนนี้ ก็หงอยเลย จนเจ้าของร้านต้องมา บอกว่าเนี่ย ให้มารอวันหลังก็แล้วกันเพราะวันนี้คงไม่มาแล้วล่ะ นะบอกหมาตัวนี้ให้กลับไปบ้านได้ละ วันหน้าค่อยมาใหม่ เขาอาจจะแวะมาก็ได้นะ คนที่ช่วยเธอเอาไว้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าหมาตัวนี้นี่มันจะเข้าใจหรือเปล่านะ หรือฟังภาษาหรือเปล่า แต่ว่านี่คือความซื่อสัตย์ความกตัญญูนะ แม้ไม่ใช่เจ้าของแต่ช่วยชีวิตเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกสำนึกบุญคุณ นี่คือสิ่งที่คนเราก็สามารถจะเรียนจาก สัตว์เช่นหมาได้ นะ ความซื่อสัตย์ความรู้สึกสำนึกบุญคุณหรือความกตัญญูกตเวที ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ ลดน้อยถอยลงใน หมู่มนุษย์นะ เพราะว่าเห็นแก่ตัวเองมากขึ้นเห็นแต่ความสุขสบาย นะแต่ถ้าเราเรียนรู้จักสัตว์ นะเราก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างเหมือนกับที่สัตว์ก็รู้จักเรียนรู้จักคน อ่าแล้วก็เต็มรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรดินดี สาพิติโยวิวาชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราบไป อัพภโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง คืออายุวันนาสุขาภระ ยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม อานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ